ครับทำอะไรครับวันนี้ยามเย็น
ทำข้าวผัดนะคะ
ดูกล้องหน่อยครับคุยกับ FC หน่อยครับทำข้าวผัดเด้อนะ
ครับ
เอาลงเลยว่าน หมูเอาสักสองจองก็ได้ ทุกท่านเราจะทำข้าวผัดนี่ข้าวคลุกไข่ไว้เรียบร้อยมันจะได้ทั่วนะครับผมข้าวเพิ่งหุงเสร็จมันก็เลยยังแฉะหน่อยเนาะ อีกสักหน่อยอย่าเอาอะไรเลยไว้ไปวัดคนอื่นนะผัดในแม่ บ่ต้องฮือต้องหาดอก
สิไปวัดหยังเขาสิเอาไปสันเขาเฮียนอีเอื้อ
มื้ออื่นบ่ เพื่อนเพนนะ
อีเอิญอีแต๋ว
อีเอิญยายแต๋ว แต๋วเพี้ยนนี่บ่
แต๋วอีติ๋มกูล่ะ
โอ้แต๋วเตียง เอาฟืนสอดเลย ท่อนน้ำตีน หมอมันใหญ่ไม่ใช้เวลาหน่อย ทำกับข้าวยามแลงทุกท่านแม่ก็กำลังจะทำไอ้ จะทำอย่างละ จะทำหมกปลา นี่ปลาเค็งหลายอยู่บ่
บ่
แต่ปลาขอ
บ่ค่อยก็บ่หลาย
ปลาอย่างไร ปลาขาว
ย่างละหน่อย แต่ย่างละบ่หลาย
พี่ปรุงแล้วล่ะเนื้อแต่พี่เฮ็ดรสอ่อน ใส่อันนั้นลงไปจังหน่อยในข้างหลังนะเครื่องปรุงอะ ปรุงเครื่องปรุงอยู่เลย เดี๋ยว อันนี้รสดีใส่ไป เดี๋ยวใส่อะไรอะไรนะมันสีเข้มเด้กูใส่ไปรอบหนึ่งแล้วเด้ <laughs> พอ เข้าบ่หลายนะ น้ำปลาอย่าโป้เลยเด้อมันสีเข้ม อยากแต่บ่มีฮอตผักคะน้าดอกถ้าไม่เนยน่าจะมี เอาไว้ไปเฮินไม่เนย
รสดี
มันเบิดแล้วรสดีเฮาแต่โดนแล้วเนาะบ่ได้เอามาสองเถื่อ พอละมั้ง <laughs> ชิมก่อนจะปรุงเอาเพิ่มเอา จะสิเข้มหมู พระเจ้าเสียสังฆทานบ่วัน
มึงเฮ้ย
มื้ออื่นหรือมื้อฮือเนี่ย
เออ
มื้ออื่น หมาก็กำลังอ่อนทุกท่านเลย ทำกับข้าวกินดีกว่าเอาข้าวลงเลยดีกว่า จะพอแล้วผัดข้าว ข้าวมันหุงใหม่มันจะแฉะ ต้องปล่อยให้มันเย็นๆ ค้างคืนมันจะผัดง่ายข้าว ช่างมัน มันหยอกกันให้มันหลุดอย่างนั้นแหละ โอนน้ำมันเถาะ บ่สาสาด ดื้อ พอขึ้นจะไลฟ์สด